ท่านผู้ชมที่ได้มีโอกาสติดตามชมรายการธรรมสวัสดีนะคะ ได้มีโอกาสเห็นงานธรรมโฆษณาที่เสถียรธรรมสถานทำงานอย่างที่ท่านอาจารย์พุทธทาสได้ให้มรดกกับพวกเราค่ะ ตอนสมัยที่ท่านอาจารย์ยังมีชีวิตอยู่ เรียกคุณแม่ได้เข้าไปพูดนะคะ บอกว่าคุณศันสนีย์ ให้ทำงานธรรมโฆษณาให้หน่อย และท่านก็อธิบายคำว่าธรรมโฆษณาค่ะ โฆษณาเนี่ยแปลว่าการเผยแพร่ออกไป ถ้าธรรมโฆษณาก็คือการเผยแพร่ธรรมะให้กว้างไกลออกไป ถ้าเรามองเห็นโฆษณาทางโลกที่เขาโฆษณาขายสินค้าที่จะทำให้ผู้หญิงสวยได้ ลองมาดูธรรมโฆษณาซึ่งเป็นงานด้านในที่จะทำให้ผู้หญิงรู้ว่าเขาจะงามได้มากกว่าสวยได้อย่างไร งามเพราะมองเห็นว่าความสวยก็แค่มาแล้วไป ถ้าใจไม่ยึดติดความงามที่ปรากฏขึ้นจากการปล่อยก็เป็นเรื่องที่ไม่สุดวิสัยที่มนุษย์จะเข้าถึงค่ะ
แป้งรองพื้นเพื่อผิวเรียบเนียน ยาวนาน 12 ชั่วโมง มาสคาร่าให้ขนตางอนงามคงทนตลอด 8 ชั่วโมง ดวงตาโดดเด่น ยาวนาน 10 ชั่วโมง ลิป Color Shine เพิ่มเสน่ห์ให้เรียวปากได้นาน 6 ชั่วโมง จะกี่ชั่วโมง ความสวยก็มีวันหมดอายุ ทุกสิ่งล้วนต้องเปลี่ยนแปลง ไม่ยึดติดก็ไม่ทุกข์
ในใจฉัน ฉันมีความสุขเล็กๆในใจ